สวัสดีครับ วันนี้ Thaibookreader ขอรีวิวหนังสือเรื่อง TBX Vic TOEIC Listening ชุดระบบตำราเตรียมสอบ TOEIC เล่มพาร์ตฟัง ติวเองง่ายได้ผลอัปคะแนนเกิน 750 บวกบวกใน 2 เดือน น่าเชื่อถือแม่นยำเข้าใจง่ายมั่นใจคุ้มค่า จุดเด่นของหนังสือเล่มนี้ 1. น่าเชื่อถือ ข้อสอบผ่านการวิเคราะห์วิจัย Big Data โดยทีมนักวิชาการจากเกาหลี และตรวจสอบการแปลจากผู้เชี่ยวชาญในไทย 2. แม่นยำสูง ชี้เป้าข้อสอบที่พบมากที่สุดจับทางที่คาดจะออกสอบ 3. ง่าย บอกเคล็ดลับวิธีเรียนเทคนิคฟังเสียงแพทเทิร์นคำตอบและคำแนะนำที่ทำให้การสอบ TOEIC กลายเป็นเรื่องง่ายๆ สบายๆ 4. มั่นใจ เนื้อหาติวอัดแน่นกว่า 30 บท พร้อมแบบฝึกหัด Listening มีเฉลยอธิบายมีแปลไทยมีศัพท์ 5. คุ้มค่า สเปคพรีเมียมพิมพ์ Full Color เรียนเองง่าย ไม่มีวันหมดอายุฟรี QR Code สำหรับดาวน์โหลดไฟล์เสริม หนังสือเล่มนี้คือหนังสือติว TOEIC Listening ด้วยตัวเองง่ายได้ผล ช่วยอัพคะแนนเกิน 750 ขึ้นไปใน 2 เดือน น่าเชื่อถือแม่นยำเข้าใจง่ายมั่นใจคุ้มค่า เนื้อหาแน่นนำเข้าจากเกาหลี ซึ่งมีการแข่งขันสอบสูงมาก เหมาะกับผู้เรียนระดับต้นที่ต้องการปูพื้นฐานให้แน่น รวมถึงผู้ที่อยากเพิ่มคะแนน และผู้มีเวลาเตรียมสอบน้อย หาซื้อได้ที่ร้านออนไลน์ หรือถ้าอยากเปิดหนังสือจริง ให้ไปดูที่ร้านหนังสือออฟไลน์เองได้เลยครับ คลิปนี้ Thaibookreader ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ